ว่ากันต่อนะครับ จากป๊อปเศรษฐีพันล้านเจ้าเดิมครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ก็บ่นกันไป สอนกันไป อ่า นี่ก็อ่าดูสถิติไปก่อนครับ นี่เดี๋ยวจะมาสาธยายให้ฟังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพัก เอ็นหลังสักแป๊บหนึ่ง เมื่อยตุ้มเหลือเกินเนี่ย ถ้าไม่ได้รักเนี่ยไม่ทำให้ดูหรอกครับ นะ เนี่ย โอ้ย นี่สามสูตรนี่มึนตึ๊บเลย คลิปก็จะออก ท่านดูแป๊บเดียวก็ไปแล้ว กดแชร์ให้หน่อยนะ ใครกดแชร์ขอให้รวย ใครไม่กดแชร์ขอให้รวยแต่เขือเอือเอือเอือ ไม่ได้แช่งครับ พูดจริง ทำจริงนะเนี่ย อ้าว เดี๋ยว เออ ทำเล่นขำๆครับ อันนี้สูตรที่สามเลยนะ เออ วันนี้มันมีอยู่ทั้งหมดสามสูตร จะมาให้ดูครับ สามสูตรนี่รวมแล้วมันก็ได้ ห้าตัวฮะ ลองเอาไปกลับไปกลับมาดูกันแล้วกันนะ เผื่อมันจะถูก อ้าว มาดูสถิติ เด่นอะไรล่ะเนี่ย เด่นเก้ากับสามก็ออกเก้าสามสองถูกกันสิเนี่ย เด่นหกกับศูนย์ออกศูนย์ศูนย์สี่ เด่นสี่กับแปดออกหกแปดสี่ไอ้นี่มาสองตัว เด่นหนึ่งกับห้าออกหกห้าศูนย์ อืม เด่นหกกับศูนย์ออกหนึ่งศูนย์สอง เด่นเจ็ดกับหนึ่งออกเก้าสี่เจ็ด นะครับ เด่นสามกับเจ็ดออกสี่สามแปด เด่นสามกับเจ็ดออกสามแปดสาม เด่น สองกับหกออกศูนย์หกเก้า เด่นหกกับศูนย์ออกสองแปดหก เด่นแปดกับสองออกเจ็ดหนึ่งสอง เด่นหนึ่งกับห้า ออกหนึ่งห้าเจ็ด เด่นหกกับเจ็ดออกสองหก หกเจ็ดสอง เด่นเจ็ดกับหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหก ไอ้นี่เด่นห้ากับเก้าออกไอ้ยังเนี่ย ยังยังไม่ออกพรุ่งนี้ปูนนู่นน่ะ อ้าวมายังไงมาดูสิ วิธีทำ เรามันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ครับ ไม่ได้ไปขูดต้นไม้ไอ้ต้นไม้แสบตูดแสบ หอเล่นฮะ เรามาคิดกันด้วยสมองดีกว่าครับ วิธีทำนั่นแหละ ว่ากันไปนะ แสนบวกพันบวกพันบวกพันแสนบวกพันสามครั้งก็คือ เอารางวัลที่หนึ่งมาวางอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่วางก็ไม่รู้จะคิดยังไงใช่ไหม วางเรียงกันไปครับ เดี๋ยวจะทำที่นั่งใหม่นี่นั่งก้มแงกอยู่เนี่ย อดทนอีกนิดนึงครับ ดูกันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาบรรยายให้ฟัง ความรู้รอบตัวครับผมเนี่ย เล่นหุ้นเล่นหวยเล่น อะไรเยอะแยะไปหมดครับ รวย รวยบ้างโดนแดกบ้างอะไรประมาณนี้ ตอนนี้หุ้นก็ เอ่อ เจ๊งบล็อกเหมือนกันนะไม่ค่อยจะขึ้นเลยซื้อทิ้งไว้ไม่ได้ขายเลย รอเลือกตั้งใหม่ก่อนว่ากันไป แสนบวกพันบวกพันบวกพันก็คือสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด จะพูดเฉพาะตัวหลังนั้นนะมันจะได้ไม่เปลืองน้ำลาย ท่านจะได้ไม่ รำคาญมาก ครับ ทนรำคาญหน่อยก็แล้วกันเพื่อจะได้รวยกัน ถึงอกถึงใจ อ่าสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าอันนี้เด็กอนุบาลก็คิดเป็นนะครับ นี่ อ่าแล้วก็มาบวกสิบล่างเก้าบวกหนึ่งนี่สิบล่างอยู่นี่ เดี๋ยวหาจิ้มก่อนเดี๋ยวผมลืมอีกงงอีก แหม การทำนี่มันยากใช่ไหมเนี่ย ยากตอนจิ้มนี่แหละครับ อ่าไปไหนอีกแล้ว เดี๋ยวจิ้มตาหลุดเลย นี่ อ่าไหนต่อ บวกสิบล่างใช่ไหมอ่าเก้าบวกหนึ่ง อ่าอ่าไหนจิ้มไม่ถูกหลักก่อนครับบวกหนึ่งก็กับศูนย์ เอาตัวหลังนะครับ เป็นสิบไงเอาศูนย์ ศูนย์มาวางรอบวกอีก บวกสิบครั้งหนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งก็คือไหนอะ นี่ไง สิบครั้งที่หนึ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้โอ้โหผมก็จิ้มเนี่ย หกนะ ศูนย์บวกหก เท่ากับหก หน่วยครั้งที่หนึ่งต่อ หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ อ่าหน่วยครั้งที่หนึ่งนะ แล้วก็ ร้อยครั้งที่สอง ศูนย์ บวกร้อยครั้งที่สองก็คือหนึ่งเนี่ยนี่เนี่ย ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เห็นไหม จิ้มยากจังเลยนี่ อ่าเอาหนึ่งมารอบวกอีก หนึ่งบวกสิบครั้งที่สอง คือสอง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามยังไง เออ เนี่ยจิ้มมั่วมันเนี่ยสามนิ้วเลยเนี่ย สามวางรอบวก ร้อยครั้งที่สาม อ่าคือเก้า สามบวกเก้า เท่ากับสองเนี่ยพูดตัวหลังนะ สองเราบวกอีก ร้อยครั้งที่สามคือ ไหนวะ ร้อยครั้งที่สาม ไปไหนแล้วเนี่ย อ่าสองบวก ไหนวะหนึ่งสองสาม หนึ่งอ๋อหนึ่งสองสาม ผิดแล้วสมั้งเนี่ย ผมจิ้มงงเลยอ่ะ อ่า ร้อยครั้งที่สามใช่ไหม ก็คือสามนี่ไง หนึ่งสองเท่ากับสาม อ๋อนี่ไง สามบวกเก้าเท่ากับสอง อืม <laughs> งงกันนะ อ่าบวกสิบครั้งที่สามอีก สิบครั้งที่สามก็คือห้านี่ไง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด อ่าเจ็ดมาวางรอบวกต่อ เมื่อกี้ สิบครั้งสามใช่ไหมเออนี่สิบครั้งสามอีกรอบหนึ่ง สิบครั้งสามคือห้าเจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สิบสองนะครับทีนี้ก็มาบวกโค้ด โค้ดนะ ได้สองแล้วเอาวางเนี่ยวางบวกโค้ดสามนี่ไงสามสองบวกสามเท่ากับห้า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  นะห้าวางรอบวกต่ออีกบวกโค้ดสี่นี่ นี่ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเพราะฉะนั้นเลขเด่นงวดเนี่ย หนึ่งมานีเนี่ยหนึ่งมีนา ห้ากับเก้านี่ไงนี่ไง นะครับ โอ้ยเมื่อยตุ้มเลย กว่าจะเสร็จกว่าจะทำเสร็จเห็นไหมครับกดแชร์ให้ผมหน่อย นี่นะกว่าจะคิดกว่าจะ จดแล้วกว่าจะมาอธิบายให้ฟังอีก เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใจดำเกินไปก็ กดแชร์กดไลค์เยอะ เห็นไหม ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรัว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  ใครไม่กดแชร์ไม่กดไลค์ไม่กดหาอะไรก็ขอให้หวย กินตลอดทั้งชาตินะครับจำไว้ให้ดี ผมไม่ได้ใจดำนะครับแต่ผมใจร้าย โปรดเข้าใจไว้ตามนี้ด้วยนะฮึม อย่าหาว่าหล่อไม่เตือน โอ้ยก็จะทำปวดหลังนะบ่นตามภาษาคนหนุ่ม น้อย เป็นห่วงครับเลยเอาสูตรมาฝากอยู่เรื่อยๆเนี่ย ผมจะมอบให้สำหรับคนที่ติดตามผม คนที่กดแชร์ให้ผมนะ นี่อ่าอันนี้ไม่มีภาษาจีน หนีห่าว บายดีไหม สวัสดี แต่สำหรับคนที่กดแชร์ให้ผมก็เสียเสีย thank you ประมาณนี้ครับ อ่าวิธีคิดหวยให้รวยนะครับเอาแบบเศรษฐีพันล้านน่ะ เนี่ยครับสูตรพวกนี้ คิดดูย้อนดูของจริงทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ยกเมฆยกฝนนะครับ เนี่ยสถิตินี่มีให้ดูด้วยนี่ หาที่ไหนได้ล่ะ เห็นไหมครับ นี่วิธีคิด วิธีคิดเออชาวเหนือก็คิด อีสานก็อะไรคิดฮอดเฮ้ยนั่นมันคิดถึงแล้ว นะ ดูครับสูตรที่สามเดี๋ยวจะมีสูตรต่อมาให้ ถ้ามีการกดแชร์มีการ กดไลค์ถ้ากด dislike จะตบให้หัวทิ่มเลยเฮ้ ผมรู้ตอนนี้มันหมั่นไส้ผมอยู่เนี่ย มันจิ้มพรวดไปแล้วตอนนี้ dislike เนี่ย <laughs> มันจิ้มไปแล้วตั้งแต่มันเริ่มดูโอเคครับ เดี๋ยวเรามาปะกันใหม่พบกันใหม่ นะครับว่าจะพูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวมันก็มาอ่านว่ากระแดะอีก จะทำเป็นเผื่อต่างชาติสักหน่อย แม่เนี่ยจำชื่อให้ดีครับเนี่ยป๊อปเศรษฐีพันล้านน่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ รำคาญ ไหมแน่ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเค